บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ยเก่งเชียร์เขาหน่อยเชียร์เขาหน่อย เก่งจังเลย ข้าวหอมขึ้นอีกขึ้นอีก ไปขึ้นมาอีกเร็วเร็วขึ้นบันไดอีกเร็ว
ทำไมลูกเรื่องเลย อาม่าหา
เออ อุ้ยล้มเลยเหรอ อ้าวขึ้นข้างๆสิ <coughs> ขึ้นบันไดขึ้นบันไดอย่าขึ้นตรงนั้นขึ้นบันได โอ้ยขึ้นตรงนั้นแล้วก็หล่นปัก อ่ะ สไลด์อีกสไลด์อีก <laughs> ขึ้นอีกทีหนึ่ง เร็วขึ้นอีกทีหนึ่ง โอ้ยขึ้นทางลัดเหรอ ทำไมไม่ขึ้นบันไดล่ะ อ่ะขึ้นมาสไลด์ลงมาเร็ว โอ้ยเก่งจัง